ครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับช่อง Ford ปังปุริเย่นะครับผมเบียร์หนึ่งชาย Ford ปทุมธานีนะครับผมวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาชมรถยนต์ Ford Ranger เป็นตัว Wildtrak ตัวท็อปของเรานะครับผมเครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลเป็น 4x4 นะครับผมเดี๋ยววันนี้จะพาไปเจาะสเปคของเขานะครับว่ามีอะไรติดกับตัวรถมาบ้าง แล้วก็มีออปชันอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันทีละจุดกันเลยนะครับผมข้อมูลพื้นฐานของตัวรถยนต์คันนี้ก่อนเลยนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรดีเซลนะครับผมตัวนี้นะครับ 210 แรงม้า แรงบิดถึง 500 นิวตันเลยนะครับผมกำลังแรงม้าแรงบิดเนี่ยมหาศาลเลยนะครับผมไม่ต้องกังวลเลยนะครับผมเป็นเครื่องเทอร์โบคู่ด้วยนะครับผมตัวนี้นะครับรูปลักษณ์ก็เปลี่ยนจากโฉมเดิมไปเลยนะครับผมกระจังหน้าของเรานะครับจะเปลี่ยน DNA นะครับผมได้ DNA ของ Ford F150 มาเลยนะครับผมก็ Wildtrak ของเรานะครับจะเป็นสีกาไฟนะครับกระจังหน้านะครับแล้วก็แผงรังผึ้งขนาดใหญ่นะครับผมระบายความร้อนได้ดีนะครับผมตัวนี้นะครับไฟหน้าของตัวท็อปของเรานะครับผมเป็นแบบ Matrix LED นะครับผมแล้วก็มีไฟตัว C นะครับผมขนาดใหญ่เป็นไฟวิ่งกลางวันนะครับผมไฟ Matrix ตรงนี้นะครับผมเวลาขับรถสวนทางกันนะครับผมข้างหนึ่งนะครับถ้าข้างไหนไปทิ่มตาของผู้ขับขี่ที่ขับสวนมากับเรานะครับผมเขาจะลดแสงลงเลยนะครับผมอันนี้คือข้อดีของ Matrix LED นะครับผมจะมีอยู่ในรถยุโรปนะครับผมราคา 3-4 ล้านอัพขึ้นไปเลยนะครับของเรามีให้แล้วนะครับผมราคา1.2 ล้านเนี่ยเราใส่ให้แล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมตัวท็อปของเราจะมาพร้อมกับกล้อง 360 องศาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นด้านหน้าจะอยู่ใต้โลโก้นะครับแล้วก็ ด้านข้างกระจกแล้วก็ด้านหลังนะครับผมแล้วก็ชายกันชนด้านล่างนะครับทำเป็นสีบรอนซ์นะครับแบบนี้เลยนะครับผมมีห่วงลากจูงมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ยึดกับแชสซีเลยนะครับใช้งานได้จริง ๆ เลยนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามี 4 จุดนะครับผมตัวนี้มีกระยะด้านหน้าด้วยนะครับผมแล้วก็ฟีเจอร์ของตัวไฟ Matrix นะครับผมเวลาเลี้ยวในมุมอับนะครับผมเขาจะมีไฟตรงนี้นะครับผม ติดนะครับเวลามุมอับสายตานะครับผมเวลาหักเลี้ยวเนี่ยไฟจะติดขึ้นมาเดี๋ยวผมแทรกภาพเข้าไปนะครับแล้วก็ตัวโปรเจคเตอร์ด้านล่างเนี่ยหมุนตามด้วยนะครับผมแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับเป็น LED ด้วยนะครับถือว่าแค่ข้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนรูปลักษณ์แล้วก็เปลี่ยนฟีเจอร์ให้น่าใช้ยิ่งขึ้นเลยนะครับผมมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับผมด้านข้างตรงนี้นะครับ Ranger ของเรานะครับออกแบบช่วงล่างใหม่นะครับผมเพราะฉะนั้นด้านหลังเนี่ยเราจะวางชุดโช้คนะครับผมนอกคัสซีนะครับทำให้มิติตัวรถเนี่ยใหญ่ขึ้นประมาณ5เซนติเมตรเลยนะครับฝั่งละ5เซนติเมตรเลยนะก็ถือว่าตัวนี้เนี่ยรถกระบะเราจะฐานล้อใหญ่ขึ้นด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ ล้อแม็กขอบ 18 นะครับผมเป็นสีกาไฟเหมือนกันนะครับผมโช้คอัพของเรานะครับตั้งแต่รุ่นสปอร์ตขึ้นไปเนี่ยเป็น 2.0 monotube แล้วนะครับผมแทบจะไม่ต้องเปลี่ยนโช้คแล้วนะครับผมตัวนี้เป็นแบบ monotube 2.0 นะครับผมเป็นแก๊สผสมน้ำมันนะครับผมทำให้การขับขี่ของเราเนี่ยนุ่มนวลมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ระบบดิสนะใน Wildtrak ของเรานะครับจะเป็นระบบดิสเบรกหน้าและหลังให้แล้วนะครับผมถือว่าตัวเนี้ย มาเต็มจริงๆครับมาดูที่ด้านข้างกันบ้างนะครับตรงนี้จะเป็นครีบระบายอากาศนะครับผมถ้าเป็นรุ่นเทอร์โบเดี่ยว single turbo จะเขียนว่าเทอร์โบนะครับผมแต่ถ้าเป็นเทอร์โบคู่เลยจะเขียนว่า bi-turbo นะครับผมแบบนี้เลยนะก็ระบายอากาศได้จริงนะครับตรงนี้มีรูระบายอากาศด้วยนะครับกระจกมองข้างนะครับผมจะเป็นสีกาไฟนะครับผมแล้วก็มีไฟเลี้ยวแบบนี้ให้เลยนะครับแล้วก็มีกล้อง360องศาที่ผมแจ้งนะครับตัวนี้นี่อยู่ใต้นี้เลยนะครับผมแล้วก็มีไฟส่องพื้นให้ด้วยนะครับเวลาเปิดรถอยู่ในโรงรถเนี่ยก็ป้องกันเศษหินเศษแก้วอะไรนะครับต่างๆได้เลยเรนเจอร์ของเรานะครับตัวใหม่ได้ทำการเปลี่ยนบันไดข้างนะครับให้ดูแข็งแรงบึกบึนขึ้นด้วยนะครับพร้อมกับทำเป็นกันลื่นด้วยนะครับผมตัวนี้นะ ใช้งานได้ดีเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นตัว Wildtrak เนี่ยจะมีขีบสีโครเมียมนะครับผมแบบนี้เลยนะมาดูด้านข้างตรงกระจกนะครับผมตัวนี้จะมีเป็นตัว Blind Spot นะครับผมตัวนี้นะครับที่เป็นรูปรถนะครับผมเวลามีจุดอับนะครับรถที่มาจากด้านหลังที่เราไม่เห็นจะขึ้นไฟสีส้มตรงนี้เตือนนะครับผมแล้วก็ราวหลังคาของเรานะครับใช้งานได้จริงเลยนะครับเวลาขณะมีความเร็วนะครับก็จะรองรับน้ำหนักได้ประมาณ80กิโลถึง100กิโลนะครับแต่เวลาจอดอยู่นิ่งเนี่ยได้ถึง300โลเลยครับเพราะฉะนั้นนะครับที่เห็นสายแคมปิ้งนะครับเอาเต็นท์ขึ้นไปนอนเนี่ยตัวนี้ใช้งานได้เลยนะครับผมก็ตั้งแคมปิ้งตั้งที่นอนบนรถเราได้เลยนะครับตัวนี้เป็น smart keyless อยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังของเราก็เป็น sport bar ทรงสปอร์ตนะครับตัวนี้ก็เพิ่มเติมนะครับผมเปลี่ยนจากตัวเก่าก็คือเป็นมีร่องนะครับไว้รัดของด้วยนะเรนเจอร์ของเราออกแบบมาใหม่แล้วนะครับผมแล้วก็ที่ผมบอกนะครับของเราเป็นดิสหน้าและดิสหลังแล้วนะครับผมสังเกตเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังนะครับไฟเราก็เปลี่ยนแบบเป็น full เลยนะครับตัวนี้เป็น full LED แล้วนะครับผมมีไฟเบรกนะครับไฟเลี้ยวไฟขอทางมีครบเลยครับผม ตัวนี้เป็นอะคริลิก 4x4 นะครับผมแล้วก็เราได้เปลี่ยนนะครับผม ไฟเบรกดวงที่ 3 จากท้าย roll bar นะครับมาอยู่ตรงฝากระบะแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกล้องถอยหลังที่โลโก้นะครับผมอันนี้ก็มีเซ็นเซอร์มีทั้งภาพและเสียงนะครับเวลาถอยก็เพิ่มความปลอดภัยให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับมีระบบเพิ่มเติมคือเวลาถอยออกจากช่องจอดนะครับผมจะมีเบรกให้ด้วยนะครับเวลาที่รถวิ่งตัดมานะครับผมตัวนี้ก็เป็น safety เพิ่มเติมจากด้านหลังนะครับผมฝาท้ายกระบะเรามีแบบผ่อนแรงตัว Easy Lift ด้วยนะครับก็คือกระบะจะผ่อนแรงได้ถึง 68% เลยนะครับก็สามารถยกขึ้นมือเดียวได้นะครับผม สังเกตนะครับเดี๋ยวกล้องแพนมาใกล้ๆนะครับผม พอฐานล้อเราใหญ่ขึ้นนะครับกระบะของเราเนี่ยพื้นที่การใช้สอยก็จะเยอะขึ้นนะครับผมพื้นกระบะ liner ของเราก็จะเรียบเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับของเราเป็นแบรนด์เดียวนะครับที่สามารถนำพาเลทขึ้นบนรถกระบะได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับลูกค้าที่ทำการขนส่งนะครับด้วยพาเลทเนี่ยก็สามารถเอาพาเลทขึ้นได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องตัดแต่งกระบะเลยนะ แล้วก็สายแคมปิ้งนะครับ ตรงนี้จะมี power outlet ให้ด้วยนะครับผม ไว้เสียบต่ออุปกรณ์แคมปิ้งได้เลยนะครับผมตรงนี้ก็มีช่อง power outlet อีกที่หนึ่งด้วยนะครับผม ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานจริง ๆ นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับที่เป็นร่องนะครับรูนี้ก็สำหรับตัวยึดนะครับ เวลาช่างที่มีการที่ต้องตัดไม้ตัดแต่งอะไรพวกนี้ครับผมสามารถยึดตรงนี้นะครับ ที่จะเป็นตัว U นะครับ แล้วก็ตัดของได้เลย เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะครับ ตรงนี้ก่อนเลยครับผมเบาะข้างหลังก่อนครับ อยาก present ข้างหลังก็คือเรามีเป็นแอร์ตอนหลังแล้วด้วยนะครับ มีช่อง power outlet นะครับ ชาร์จแบตได้เลยนะครับผม แล้วก็มีช่องไฟบ้านให้ด้วย ของเราตัวนี้นะครับเป็น power start นะครับผมเหมือนตัวก่อนอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนนะครับมือจับจากตัวด้านนี้นะครับผมเปลี่ยนมาอยู่ด้านนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะเวลาเปิดปิดรถเนี่ยจะปิดง่ายขึ้นด้วยนะครับผม วัสดุ Wildtrak นะครับสังเกตง่ายๆนะครับ ก็จะเดินเป็นด้ายสีส้มนะครับ เอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับผมคอนโซลแดชบอร์ดเนี่ยเป็นวัสดุแบบ soft เลยนะครับผมก็ออกแบบให้ดูเรียบหรูและดูแบบมีมูลค่านะครับ เหมือนรถพวกรถยุโรปรถ ซูเปอร์คาร์อะไรพวกนี้นะครับผมพวงมาลัยของเรานะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ 100% อยู่แล้วนะครับผมน่าจะเหลือเราแค่เจ้าเดียวนะครับ เพราะว่าเชฟโรเลตไม่มีการขายแล้วนะครับ ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ 100% นะครับผมแปรผันตามความเร็วนะครับ เวลาไม่มีความเร็วนะครับผมพวงมาลัยหมุนง่ายมากเลยนะครับผม เห็นไหมครับผมแต่เวลามีความเร็วนะครับเขาก็จะหน่วงนะครับ เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้ววงเลี้ยวของเรานะครับ เวลาเลี้ยวเนี่ยตัวนี้ผมให้รู้สึกว่าวงเลี้ยวแคบกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าจากที่ยูเทิร์นเวลาไปเติมน้ำมันของรถ test drive เนี่ยตัวก่อนนะครับผมเหมือนแบบวงเลี้ยวจะไม่เท่าตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าทำพวงมาลัยเซ็ตพวงมาลัยมาได้ดีกว่าเดิมด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวท็อปของเราจะมีเป็นระบบ Cruise Control พร้อม Adaptive นะครับผมก็คือควบคุมความเร็วคงที่พร้อมรักษาระยะห่างนะครับผมสามารถตั้งค่าระยะห่างได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ทำงานพร้อม Stop and Go แล้วนะครับผมมี Stop and Go ให้ด้วยนะทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับตัว Ranger Wildtrak ของเรานะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเวลาตั้งค่า Cruise Control เนี่ยเขาจะทำงานควบคู่กับ Lane Keeping คือป้องกันการเปลี่ยนเลนให้ด้วยนะครับผมครบจริงๆนะครับผมแล้วตอนนี้กล้องจากเรดาร์ด้านบนนะครับก็จะมีทำงานเกี่ยวกับเรื่องของตรวจจับ คนเดินตัดถนนด้วยนะครับก็ของเราเนี่ยเป็นแบรนด์เดียวนะครับที่ตรวจจับคนเดินตัดถนนได้ด้วยนะครับผมแล้วก็กล้องเนี่ยจะเป็น wide นะครับเลนส์ wide แบบ 180 องศานะครับเพราะฉะนั้นจะไม่ใช่แค่คนตัดหน้า อย่างที่ 90 องศาด้านนี้นะครับก็คือจะเป็นมุมกว้างเลยนะครับผมก็ช่วย safety ได้มากๆเลยนะครับผมเกียร์เป็นอัตโนมัติ 10 สปีดนะครับตัวนี้ สามารถเล่นเกียร์ manual ได้เพราะว่าถ้าดันไปที่ตัว M นะครับแล้วก็ สามารถเร่งแซงด้วยการลบหรือว่า change เกียร์ตรงหัวเกียร์ได้เลยนะครับผมเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับมีออโต้โฮให้ด้วยนะครับออโต้โฮเนี่ยเดี๋ยวผมแทรกวิดีโอสั้นๆไปให้นะครับว่าการใช้งานมันดียังไงนะครับผมก็สำหรับคนในเมืองเนี่ยใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับ
อันนี้เป็นระบบออโต้โฮนะครับเห็นตำแหน่งเกียร์ไหมครับตอนนี้อยู่เกียร์ D นะครับผมแล้วผมก็ไม่ได้เหยียบเบรกด้วยนะครับผม ไม่ได้แตะเบรกนะครับผม จะเป็นสังเกตตรงนี้นะครับผมเป็นสัญลักษณ์ของ รูปมือครับออโต้โฮมันเบลอไปนะครับเห็นไหมครับเป็นรูปมือสีเขียวนะครับผมตอนนี้ ตำแหน่งเกียร์อยู่เกียร์ D ครับผมก็เป็นอีกระบบหนึ่งนะครับ ที่ ทำให้เราไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับผม
แล้วตัวนี้นะครับของเราจะมีโหมดการขับขี่ถึง 6 โหมดนะครับสำหรับตัว 4x4 ของเรานะครับผมก็จะมีโหมดปกตินะครับผม ตัวนี้แล้วก็เป็นโหมดประหยัดนะครับ Eco แล้วก็โหมดลากพ่วงนะครับผมโหมดถนนลื่นนะครับผมแล้วก็โหมดโคลนร่องนะครับผมแล้วก็โหมดทรายนะครับผม สำหรับคนที่ขับเคลื่อน4ล้อนะครับผมที่สำหรับเป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยถนัดเกี่ยวกับการขับขี่นะครับตัวนี้สามารถ ปรับสภาพนะครับทั้งพวงมาลัยทั้งเกียร์ทั้งคันเร่งนะครับผมเขาจะปรับให้ออโต้เลยนะก็ทำให้ผู้หญิงเนี่ยขับ 4x4 ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับผมและสำหรับนะครับลูกค้าที่ทำการออฟโรดนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับคือกล้องที่จากด้านหน้านะครับเวลาขับขี่นะครับเห็นไหมครับหมุนพวงมาลัยนะครับเขาก็จะหักตามด้วยนะครับขณะที่ขึ้นทางลาดชันหรือว่าทางลงเนี่ยเราจะไม่เห็นทางใช่ไหมครับผมตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับผมถือว่าดีมากๆเลยนะฟีเจอร์นี้ของเรานะครับผมมีแท่นชาร์จนะครับเป็นแท่นชาร์จไฟฟ้านะครับก็รองรับโทรศัพท์ที่รองรับด้วยนะครับผม ถ้าโทรศัพท์ที่ไม่รองรับแท่นชาร์จก็ชาร์จไม่ได้นะครับผมตัวนี้มีช่อง power outlet ด้วยนะครับผมเป็น USB กับช่อง USB ของตัว iPhone เลยนะครับผม จอเป็นจอ 12 นิ้วนะครับมีกล้อง 360 องศาด้วยนะครับผมตัวนี้ก็สามารถดูได้จากตัวรถตรงนี้เลยนะครับเลือกมุมดูได้เลยนะครับผม เห็นไหมครับผมดูได้ทุกมุมเลยนะ360องศานี่ถือว่าครบเลยนะแอร์เป็นอิสระแยกซ้ายขวาพร้อมฮีเตอร์เลยนะครับผมนะตัวนี้มีกระจกตัดแสงอัตโนมัติให้ด้วยนะครับผมก็ถือว่ามาเต็มจริงๆแล้วก็แอร์แบ็กเพิ่มเป็น7จุดนะครับอีก1จุดก็คือจากตัวเก่าจะเป็นที่หัวเข่าของผู้ขับขี่นะครับผมโอเคนะครับภายในคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับฟีเจอร์การใช้งานของอุปกรณ์ต่างๆนี่ถือว่าครบสุดๆแล้วนะครับ Ranger Wildtrak ของเราตัวนี้ราคา 1,299,000 สีพิเศษจะมีสีส้มสีเหลืองแล้วก็สีขาวมุกเนี่ยเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับเป็น 1,309,000 บาทเท่านั้นนะครับผมได้ระบบออปชั่นกับความปลอดภัยทั้งหมดที่ผมเล่าไปเนี่ยก็ถือว่าครบจริงๆนะครับเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าข้อมูลตรงไหนตกหล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะครับอยากให้ผมรีวิวนะครับตัวฟีเจอร์ที่การใช้งานตรงไหนก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวเบสจะทำคลิปให้เพิ่มด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับก็จะประมาณเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยว EP หน้านะครับจะเป็นรถรุ่นไหนจะพามารีวิวนะครับกดติดตามไว้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องเบียร์นะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ไปก่อนละครับผมสวัสดีครับ